นี่แหละค่ะ เห็นไหม มันจะเหลืองแล้วก็
สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิวหรือดูแลร่างกายของเรานะ
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วเนาะวันนี้นะคะเคล็ดลับคู่ครัวนะคะ กับนุกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะนุกจะเอาวิธีต้มข้าวโพดนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นเพจนะคะของต่างประเทศแนะนำไว้ ซึ่งบอกเลยนะคะ ว่าทั้งกรอบนะคะ แล้วก็หวานทุกชิ้นนะ แล้วก็ตึงด้วยนะคะ แต่จะไม่เหมือนใครเลยนะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราแกะเปลือก แกะชั้นนอกเนี่ย ออกนะ เพื่อนๆแกะออกเลยนะคะ ให้เหลือสักชั้นหนึ่งก็ได้ แต่อันนี้จริงๆอ่ะถ้าถ้ามันซื้อมาแล้วเนี่ย ด้านเนี้ยเขาก็จะไม่ลอกหมดถูกปะแต่ว่าเผอิญอันนี้ร้านที่นุกซื้อเขาลอกหมดเขาจะต้องเลือกเอ่อที่ต่างประเทศน่ะนะคะเขาจะลอก ลอกให้เหลือประมาณ โอ๊ย ประมาณนี้เห็นไหม เพื่อให้คุณค่าของข้าวโพดมันอยู่เต็มๆเลยนะคะ นี่นะคะนะคะ ทีนี้นะคะก็จะได้ประมาณนี้นะ เพื่อนๆเห็นไหมเออเนี่ยแหละให้เหลือด้านนี้ไว้นะให้เหลือแบบนี้ไอ้สังขาวๆเนี้ยไว้นะเพราะตัวนี้แหละค่ะจะทำให้หวานทุกเม็ดนะ เดี๋ยวนุกเอาอีกชั้นหนึ่งนะนะคะแล้วเอาวางอยู่ในหม้อต้มเลยนะเดี๋ยวเราจะทำกันไปเรื่อยๆจ้า นี่นะคะ อันนี้นะ ซึ่งอันนี้นะคะนุกจะเก็บไว้นะคะสำหรับทำขนมนะในเมนูไทยๆต่อไปนะคะซึ่งเดี๋ยวจะมีวิธีเก็บข้าวโพดไว้นะคะไว้ทำเมนูไทยๆเพราะบางครั้งคือเราเราใช้ไม่หมดหรอกเราซื้อมาอย่างเงี้ย กินไม่หมดหรอก อันนี้นะต้องเหลือเหลืออันเนี้ยไว้นะแล้วเราก็ปิดไว้อ่าอย่างนี้นะคะ จริงๆอ่ะของต่างประเทศมันจะ มันจะหุ้มไว้ทั้งหมดนะแต่ว่าด้วยความที่ว่าของนุกเนี่ยคือนุกซื้อมาสำเร็จค่ะหลังจากนั้นนะคะต้องใส่น้ำให้ท่วมข้าวโพดเลยนะคะ กดดูว่ามันท่วมยัง ท่วมแล้วนะแล้วหลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาใส่ในส่วนของเกลือนะคะและเคล็ดลับอีกตัวหนึ่งคือเบกกิ้งโซดาค่ะ และเบกกิ้งโซดาค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะก็ใส่เกลือ ใส่เกลือลงไปเลยนะ หลังจากนั้นค่ะปิดฝานะคะและต้มไฟแรงนะคะไปสิบนาทีค่ะ และต้มอย่างนี้นะห้ามพลิกห้ามอะไรนะคะสิบนาทีค่ะตั้งเวลาไปเลยค่ะเพื่อนๆจะเห็นเนี่ยว่าเริ่มเห็นไหมคะมันเปลี่ยนสีหลังจากนั้นนะนุกจะหรี่ไฟให้ต่ำเลยค่ะแล้วตั้งต่ออีกสิบนาทีนะคะ ตั้งต่ออีกสิบนาทีนะนะคะก็จะเห็นนะะเปิดฝาให้ดูก่อนก่อนจะตั้งเห็นไหมมันจะแดงมากเลยเพื่อนๆเคยเห็นกันบ้างไหมเนี่ยว่าต้มแล้วมันจะแดงมากเลยนะคะ ก็คือจะสีจะเปลี่ยนแล้วจะสีแดงสวยมากๆเลยนะคะเดี๋ยวนุกจะตั้งต่อเดี๋ยวนุกพลิกให้ดูอีกนิดก่อนจะตั้ง นี่นะนุกพลิกให้ดูอีกนิดนึงนะแล้วเดี๋ยวนุกก็จะตั้งต่อนะคะอีกสิบนาทีค่ะมันจะแดงสวยมากนะคะเดี๋ยวเราตั้งต่อนะคะอีกสิบนาทีนะคะเพื่อความกรอบนะโดยหรี่ไฟให้ต่ำค่ะ สิบนาทีผ่านไปนะคะเราก็ปิดนะจ๊ะแล้วทีนี้เราก็จะมาดูความเต่งตึงกันนะ เดี๋ยวนะคะนุกต้องให้ดูหลังจากที่มันเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะสีเขาจะใสมากแล้วสังเกตได้นะคะว่าน้ำเนี่ยจะเปลี่ยนสีเลยเห็นไหม นี่นะคะ นี่แหละค่ะเห็นไหมมันจะเหลืองแล้วก็เม็ดมันจะอย่างนี้เลยนะมันจะดึงประสิทธิภาพนะคะสารเอ่อสารที่ช่วยนะคะทุกอย่างออกมาได้มากที่สุดเลยดีที่สุดแล้วก็หวานมากทุกเม็ดย้ำเลยนะจ๊ะ ทุกเม็ด นะคะต้มแบบนี้นะคะแล้วก็กรอบทุกเม็ดด้วยนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะหลังจากนั้นว่าจะเป็นยังไงนะสุดยอดแบบนี้แล้วสีสวยมากสวยแบบว่าอลังการงานสร้างดาวร้านดวงค่ะก็มันจะหวานทุกเม็ดเลยนะคะทีนี้นะคะ หวานและกรอบมากเลยนะคะหนูก็อยากจะให้เห็นเนาะเพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะอันนี้เดี๋ยวนุกก็จะเก็บไว้นะเพราะว่าเนี่ยค่ะมันจะหวานลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะก็ลองไปทำกันดูนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะนุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนขอลาไปก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์เพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้า